ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วัดไทยสามัคคีหรือวัดหลวงพ่อทันใจรัตนมุมเมืองครับพวกเราเป็นนักเรียนจิตอาสานะครับของชาวแม่สอดนะครับรวมถึงคณะคุณครูด้วยนะครับที่จะมาให้การต้อนรับ
ဟုတ်ကဲ့ပါပြီးတဲ့အားလုံးများကိုหลวงพ่อทันใจဘုန်းကြီးကျောင်းကိုအားလုံးကိုကြိုဆိုပါတယ်ဒီနေ့မှာသဗ္ဗုဒ္ဓဘုံကျောင်းကနေပြီးတော့ကျောင်းသူကျောင်းများတွေအလူငွေ လုပ်
นี้จิตอาสาจากโรงเรียนสรรพวิทยาคมนะคะรวมทั้งคุณครู ก็กำลังจะ ช่วยกันทำความสะอาดเชิงเทียนนะคะเพื่อเตรียมรับใน กิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชานะคะ มีจิตอาสาตัวน้อยๆด้วยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย
นะคะจะมีความสวยงามค่ะสวยงามเพราะจะประดับประดาไปด้วยร่มหรือว่าอย่างอื่นค่ะเป็นล้านนานะคะ